โอ้ เอาละเอาละ เอา พอหอมปากหอมคอ มามหาลัยเราก็ว่าเออต้องเจอสาวๆแน่ละ อ่าก็เจอจริงๆ อ่าโอ้ที่นั่งอยู่นี่รุ่นๆกันทั้งนั้น โอ้ อะไรนะ เกินร้อย อ๋อสาวเหลือน้อย บ้าบอ นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ใหญ่ด้วยนะครับ มาใครอะพี่ใหญ่ มาคนขับรถคนขับรถนะสวัสดีพี่โจด้วยนะครับสวัสดีครับแหม นะฮะโอ้โหวันนี้ ตอนแรกก็ว่าเฮ้ยตื่นเต้นนะเป็นยังไงงานนี้เราไม่เคยร้องในมหาลัยเนาะ มหาลัยตัวเองยังไม่ร้องเลยมาร้องมหาลัยมาที่นี่เหรอ ที่นี่ทีเดียว จ๋า ย้ายเลยให้นี่ให้หนูจบเออให้มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไป อ๋อป.โทนะครับได้ครับนี่เรียนยังติดเอฟพละอยู่เลยให้หนูเรียนป.โทแล้ว มีพละแล้วนะโอเคครับโอเคมีแต่ภาระนะ มีแต่ภาระสิแม่เฮ้ยแม่ได้ไงล่ะพี่สาว เฮ้ยมาที่นี่จะเป็นแม่เป็นอะไรไม่ได้เราต้องเป็นพี่สาวเท่านั้น พี่สาวยายพี่สาวแม่ เนี่ยเขาเรียกว่า รักไงเลยหยอก หยอกหยอกหยอกใคร อะไรนะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวไปขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่งครับ